ก็สวัสดีครับ สวัสดีชาว FC Mobile ด้วย วันนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูครับกิจกรรมใหม่ นี่แกลเลอรี่ครับ สะสมชิ้นส่วนนะครับ ไว้แลกนักเตะ เนี่ยอย่าเพิ่งแลกนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้ยาวนะครับสักสี่สิบกว่าวันเนี่ยครับของพรีเมียร์ลีกของบุนเดสของซีเรียอาพวกนี้ลาลิก้าพวกนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็สะสมไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแลกใจเย็น ชิ้นส่วนเราจะเอามาจากไหนนะครับ ก็คือผมจะชอบไปเปิดแพ็คนะครับ เปิดแพ็ค เนี่ยครับแพ็คสามพันเพชรเนี่ย อันนี้ถ้าได้ตัว ไอ ดี ก็ถ้าเราไม่ใช้ก็เอาไปแลกเป็นชิ้นส่วนได้ครับ ก็ชิ้นส่วนส่วนมากก็ผมเนี่ยก็จะเปิดแพ็คเนี่ยซื้อขายไม่ได้เนี่ย เอานักเตะไว้ไปแลกเป็นชิ้นส่วนนะครับ เทคนิคการหาชิ้นส่วนของผมก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปใช้ตามกันได้ เนี่ยตัว ไอ ดี เพียบครับ อืม อันนี้ก็เนี่ยครับก็เล่น เลือกอันไหนก็ได้ครับนะครับหนึ่งในสามอันนี้ อันนี้ก็สะสมแต้มนะครับ เนี่ยสะสมแต้มก็ได้รางวัลตามนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชนะชนะสิบห้าครั้งนะครับ อันเมื่อกี้ก็คือเลือกอันไหนก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเล่นให้ชนะครับสิบห้าครั้งก็เลือกรางวัลครับหนึ่งในสามนี่ อืม หน้านี้ก็มีประมาณนี้ครับ เราไปดูหน้าไอคอนกัน อันนี้มีนักเตะร้อยหกแจกนะครับหนึ่งตัว เล่นจบซีซั่นโด่งดังทั้งหมดแล้วรับนักเตะ อ๋อ ก็คือเนี่ยครับ ก็ อันนี้เราเปิด ห้าตัวนะครับเนี่ย ก็คือเล่นนี่ อันนี้ใช้สองร้อยแต้มนะครับ สองร้อยแต้มก็คือเนี่ยครับเรามารับตรงนี้ครับนี่ห้าสิบ ก็คือได้วันละร้อยนะครับ เพราะว่าเล่น เล่นจบห้าแมตช์แล้วก็ทำให้ได้สิบห้าประตูนะครับเนี่ยจะได้ แต้มร้อยแต้มก็คือสองวันก็จะมาเล่นอันนี้ได้ หนึ่งครั้งนะครับ อืมอันนี้มีหนึ่งสอง สามสี่ก็คือใช้ประมาณแปดร้อย แปดร้อยแต้มนะครับแปดร้อยแต้มต่อสัปดาห์ ก็จะมาได้นี้ตัวหนึ่ง แปดร้อยแต้มต่อสัปดาห์นะครับ อืม อันนี้ก็ได้ยี่สิบ เป็นร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบถ้าดูวิดีโอก็ร้อยสามสิบต่อวันนะครับแต้ม หน้านี้ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือปลดล็อกรางวัลสุดท้ายในบท แมคโดนัลล์ อืม นี่ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็เปิดแค่ ไอคอน แล้วก็เนี่ยครับ ลีกวัน ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือลีกวันก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย ก็คือเรา ทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะได้รางวัลข้างหน้าครับ เราทำลีกวันเสร็จปุ๊บสัปดาห์ต่อไปก็จะเปิด พรีเมียร์ลีกอีกนะครับ ก็จะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ปลดล็อกอีกแปดวันสิบห้าวัน สัปดาห์ละ หนึ่งอันครับ ก็จะเปิดไปเรื่อยๆ กิจกรรมใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ